ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบูธ Volvo นะฮะที่งาน Fast Auto Show 2022 ที่ไบเทคบางนานะฮะมีรถต่างๆมากมายนะฮะหลายรุ่นมาจอดโชว์ลองครั้งนี้เลยนะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Volvo เนี่ยเป็นค่ายรถยนต์จากสวีเดนที่ ขายเฉพาะ รถที่มีแบตเตอรี่ที่เป็นแบบไฟฟ้าเท่านั้นนะฮะ ก็เป็นรูปแบบของการเสียบปลั๊ก PHEV แล้วก็ที่เป็นรถไฟฟ้า EV นะแต่ว่ารอบนี้เท่าที่ดูสำรวจดูคร่าวๆครับแต่ยังไม่มีตัวรถไฟฟ้ามาจอดไม่ว่าจะเป็นตัว XC40 Recharge ที่เป็น Pure Electric นะครับหรือว่าจะเป็น C40 แล้วก็ยังไม่มีเพราะว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยถูกจองไปจนหมดแล้วและตอนนี้นะครับปิดคำสั่งรับจองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเปิดรับอีกทีนี่คือเดือนประมาณเดือนตุลาคมนะฮะรุ่นแรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือตัว Volvo XC90 นะฮะเป็นยนตกรรมแบบอเนกประสงค์3แถว7ที่นั่งนะครับเป็นรุ่นพี่ใหญ่สุดของตัวอเนกประสงค์ของทาง Volvo แล้วนะครับแน่นอนครับก็จะเป็นระบบนะฮะ PHEV นะครับก็จะมีตัวนี้เลยอย่างตัวนี้เป็น wall box นะที่สามารถติดที่บ้านแล้วก็เสียบปลั๊กได้ก็จะมีรูปลั๊กนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เลยเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยเห็นไหม ก็สามารถเป็นชาร์จแบบ AC นะยังไม่รองรับการชาร์จแบบ DC นะครับก็ดูนะครับตัวรถเนี่ยโหขนาดใหญ่มากๆครับแต่รุ่นนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะยังเป็นตัวแบตเตอรี่ตัวเดิมอยู่นะครับประมาณ10กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัว Recharge อย่างนี้เลยคันใหญ่ๆนะครับเครื่อง T8 เนี่ยครับ All Wheel Drive นะครับขยับมาด้านข้างครับตัวนี้จะเป็นตัว V60 นะครับตัวนี้เลยก็จะเป็นยนตกรรมแวนนะครับสไตล์ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะก็เรียก ตัวที่สามารถไปรับใช้นะครอบครัวได้อย่างดีนะมีพื้นที่มากมายจะเล็กกว่าตัวที่เป็นอเนกประสงค์แท้ๆนะครับเรียกว่าอยู่ตรงกลางระหว่างซีดานกับความที่เป็นอเนกประสงค์คันใหญ่นะครับราคาเพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกตัวนะครับที่ คุ้มค่านะครับราคาก็คือ Volvo S60 นั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ยก็เอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะนะครับใครบอกว่า Volvo เนี่ย แบบมาสำหรับผู้ใหญ่นะครับ แล้วเนี่ยถ้าจะดูจริงๆแล้วมันก็จะมีความเป็นวัยรุ่นของมันอยู่เหมือนกันนะฮะราคาไม่ได้มากเลยนะ2,590,000 บาทนะครับตัวนี้ จะมีรูชาร์จแบบนี้เหมือนกันนะฮะนี่เห็นป่ะฮะเปิดมาก็จะมีช่องชาร์จไว้ให้เสียบปลั๊กได้เลยนะฮะตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับราคา2ล้านนิดๆเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้แพงมาก แต่ว่าได้ความอเนกประสงค์ของมันนะครับสามารถลุยได้นะครับเสียบได้แบบวิ่งไฟฟ้า ขยับมาอันนี้นี่คือรถอเนกประสงค์ยอดนิยมของทางค่าย Volvo เลยนะครับนั่นคือ Volvo XC60 นะฮะเท่าที่ผม test มานี่คือรถที่พอดีนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับสัก 4 คนหรือ 5 คนนี่นั่งกำลังสบายเลยนะครับ แล้วก็ขับดีจริงๆขึ้นชื่อ Volvo แล้วเนี่ยนอกจากเครื่องยนต์ทรงพลังนะครับที่สามารถถ่ายทอดกำลังนะครับจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์นี่จะขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าจะขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะฮะให้กำลังสูงสุดได้400กว่าแรงม้านะกดเต็มๆนี่แบบวิ่งกระชุนะบอกเลยว่าเห็นแบบนี้วิ่งได้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะขยับไปคันสุดท้ายนะครับจากบูธนี้นะก็คือตัว Volvo ครับ S90 Recharge นะฮะสไตล์ซีดานนะฮะที่เรียกได้ว่าใหญ่สุดนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันนะครับก็จะเป็นช่องตรงนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นต่างๆนะครับใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับที่บูธของ Volvo นะครับภายในงาน Fast Auto Show 2022 ครับที่อาคารไบเทคบางนาครับตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะที่ออกคลิปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับใครสนใจต้องรีบแวะมาแล้วครับ